อ้าวใครมีอะไรจะถามถามเลย
เมื่อวานเกิดแผ่นดินไหวที่ว่า
หืม
ความเกิดแผ่นดินไหวครับจะมีผลกระทบต่อไปยังไง
แผ่นดินไหว ไหวที่ไหน
ประเทศพม่า
ฮะ
ประเทศพม่า
และถึงที่ไหน แล้วมันถึงที่ไหน ที่เราถึงหรือเปล่า
จะจากกรุงเทพ
อ๋อแสดงว่าบ่งบอกพยากรณ์ได้เลยว่าความตายมีอยู่ทุกที่ใช่หรือเปล่า
ครับ
เราอยู่ในโลกใบเดียวกันหรือเปล่า
ครับ
อ่าสยามเนี่ยหรือบางกอกเนี่ย แผ่นดินสยามเนี่ยมีความโชคดีอย่างไร ความเป็นจริงแล้วการแผ่นดินไหวในครั้งนี้ จะต้องสูญเสียมากกว่านี้เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
หรือต้องตายมากกว่านี้ อ่านี่เขาเรียกว่าเขายังเตือน เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
ฮะ เขาจึงไม่เอาไอ้ ไอ้อาคารหรืออะไรที่มันยังคนมีคนไม่มากหรือกำลังก่อสร้างให้เห็นเป็นตัวอย่าง ความเป็นจริงเนี่ย ความสั่นไหวของธรณีในขณะนี้สามารถทำให้ตึกพังพินาศเป็นหน้ากองได้ เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
แต่ด้วยอำนาจอะไรอำนาจแห่งมนตาอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของพระแก้วมรกต อำนาจของพระอริยสงฆ์อริยเจ้า อำนาจแห่งการสัญญายมนต์และอำนาจ ของเทวาหรือเทพเทวดาที่มีฤทธิ์ ที่ยังรักษาปกครองสยามอยู่เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
เขาก็เตือนแบบนี้เตือนอะไรเตือนว่าบุคคลที่อยู่ที่สูงจะมีภัยเข้าใจหรือเปล่า
ครับ
นกจะตกจากฟ้า นะ คนจะตกจากที่สูง เพราะนั้นเขาเตือนอะไร นะ เตือนอะไร เตือนว่าผู้อยู่ที่สูงนี่อันตรายหรือเปล่า
ขนาด
ฮะ เออ เตือนที่ว่าคนอยู่ที่สูงจะอันตราย หืมเออ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไง เราควรหลีกเว้นหรือเปล่า
ควรครับ
ฮะ
ควรครับ
โยมอย่าลืมว่าเมื่อมันเตือนแล้วเนี่ย มันเตือนเนี่ย มันไม่ได้เตือนเล่นๆใช่หรือเปล่า
ครับ
ในเตือนตัวนี้มันฆ่าชีวิตหรือเปล่า
อ่า
มันกลืนกินชีวิตหรือเปล่า
ครับ
เกิดความตายเกิดความสูญเสียหรือเปล่า
เกิด
แสดงว่าเตือนนี่มันเตือนจริงหรือเตือนเล่น
จริง
ถ้ามันมีคนสองประเภทที่ว่า ชอบเล่นเล่น กับไม่กลัวตาย ท้าความตาย เข้าใจหรือเปล่า ถึงแม้จะบอกกันไปอย่างนี้ก็หาประโยชน์อะไรไม่ได้สำหรับบุคคลพวกนี้เข้าใจหรือเปล่า แต่สำหรับคนที่ยังพอมีบุญมีวาสนาเพราะเห็นประโยชน์ว่าอาการสังขารที่เรายังมีชีวิตอยู่ แต่ มันยังสามารถ แก้ไขสร้างกุศลบารมีได้ใช่หรือเปล่า แม้เราจะมีเป็นมนุษย์แม้จะมีความทุกข์ความทุกข์มันไม่ได้เป็นทุกวันหรอกนะใช่หรือเปล่ามันต้องมีความสุขบ้าง นะฮะแต่ถ้าเรายังมีสังขารกายสังขารยังมีชีวิตมีลมหายใจเนี่ยเราสามารถพ้นทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงได้หรือเปล่า สามารถทำได้หรือเปล่าทำได้ ด้วยการมาอาศัยใบบุญพึ่ง พระพรหมโพธิญาณคืออะไรสามร่มโพสี ก็คือมาอาศัยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ มาประพฤติมาปฏิบัติมาบำเพ็ญภาวนาใช่หรือเปล่านี่ก็สามารถพ้นทุกข์ได้ แต่การ ที่จะหาทางออกในการพ้นทุกข์โดยการฆ่าตัวตายบ้าง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การวิธีการพ้นทุกข์เลย เพราะย่อมทำให้เกิดวิบากกรรมเข้าไปอีกใช่หรือเปล่า นั้นความพ้นทุกข์เนี่ยแม้เราจะเป็น ร่างกายสังขารเป็นมนุษย์แม้จะมีความทุกข์ขนาดนี้และถามว่าถ้าไม่ใช่มีกายสังขารที่เป็นมนุษย์แล้วเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นสัตว์นรกจะมีความทุกข์ขนาดไหนใช่หรือเปล่า เพราะความเป็นมนุษย์นี่ยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือเปล่า ให้พ้นทุกข์ได้ใช่หรือไม่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาไม่รู้คุณรู้บาปรู้โทษรู้คุณอะไรแต่ความว่าเป็นสัตว์ประเสริฐคือความเป็นมนุษย์ยังรู้จักรู้คุณรู้โทษ เมื่อรู้จักรู้คุณรู้โทษแล้วเบื่อหน่ายเห็นทุกข์แล้วก็อยากจะพ้นจากทุกข์นี่นี่เรียกว่าจิตมันยังมีความเป็นอริยะจิตในความเป็นพุทธะเข้าใจหรือเปล่า ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงต้องรู้ว่า เมื่อ เทพเทวดาเขาเตือนแล้วครูบาอาจารย์เขาเตือนแล้ว ภัยเขาภัยธรรมชาติเขาเตือนแล้ว พญามัจจุราชเขาได้เตือนแล้วได้มีการเกิดการเกิดแล้วก็มีความตายได้เห็นแล้วมีความสูญเสียได้เห็นแล้วเข้าใจหรือเปล่า และยังรู้หรือเปล่าว่าที่สั่นๆทั้งหมดนี่ มันเคลื่อนไปหมดแล้วเข้าใจหรือเปล่า มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เหมือนบุคคลเนี่ย รถ เมื่อได้ไปชนแล้วก็เหมือนเดิมหรือเปล่าจะศูนย์อ่ะ
ไม่
อ่าเขาเรียกว่าศูนย์มันเสียไปหมดแล้ว เข้าใจหรือเปล่า อ่าพื้นใต้พิภพมันสูญเสียไปหมดแล้ว และถ้ามันมาอีกระลอกหนึ่งนะ อ่าโยมจะรู้เปล่าว่าอะไรจะเกิดขึ้น หืมอ่า มันจะเกิดสำหรับคนที่มีกรรม กรรมอะไรกรรมที่ไม่เชื่อในเรื่องกรรม เข้าใจหรือเปล่า กรรมเพราะยึดมั่นถือมั่นหวงแหนสมบัติ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เมื่อไม่เชื่อในเรื่องกรรมแล้ว ก็มีอยู่ทางเดียวคือให้กรรมมันลงโทษ เข้าใจหรือเปล่า นี่แหละเขาเรียกว่าเรายังมีข้อดีนะ ที่เทพเทวดาครูบาอาจารย์พระอรหันต์เจ้าอริยสงฆ์เจ้าผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิชอบยังมีผู้มีฤทธิ์นะมีญาณบารมีมีพระโพธิสัตว์เจ้ามาปกครองเป็นพระสมภารโพธิญาณเนี่ยอย่างน้อยยังได้คุ้มครองภัยนี่คือข้อดีแต่จะไม่ให้สูญเสียเลยเป็นไปไม่มีเข้าใจหรือเปล่า แต่จะสูญเสียน้อยนั่นเองแต่เมื่อเตือนแล้วไม่ฟังแล้วความสูญเสียมันก็จะเกิดขึ้นมากเข้าใจหรือเปล่า นี่สำหรับคนที่เขามีกรรม อย่างนั้น นะ คนที่มีกรรมแบบนี้แล้วจะเตือนอย่างไรแล้วก็เหมือนเขามีใครมาปิดหูปิดตาเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะเขาจะไม่สนใจเขาเห็นว่ามันเป็นแค่ภัยธรรมชาติ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ในขณะที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ นะก็อย่างที่ฉันบอก นะ ที่มันเกิดขึ้น มันเป็นแค่ผู้กำลังก่อสร้างใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
และถ้ามันก่อสร้างเสร็จแล้วแล้วคนไปอยู่เล่า เชื่อว่าสูญเสียจะมากกว่านี้ไหม
มากครับ
แสดงว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีเรื่องดีอยู่ แต่จงจำไว้ว่าบุคคลทั้งหลายก็ไม่ต้องไม่พ้นในการตายใช่หรือเปล่า แต่อย่างน้อยเมื่อเรารู้แล้วเราจะตายเนี่ย เราควรจะตาย ในสิ่งที่เราเลือกได้ ดังนั้นในครั้งนี้ที่เขาเตือนเนี่ย นะให้เรารู้ว่าอะไร หนึ่ง ความตายนี้อยู่ใกล้ตัวเราหรือเปล่า อันนั้นเมื่อความตายอยู่ใกล้ตัวแล้วสิ่งใดก็ตามที่มันมันเกิดขึ้นกับเราบางครั้งมันอาจเกิดจากขึ้นจากประเทศเพื่อนบ้าน ใช่หรือเปล่าเราก็ยังรู้สึกเฉยๆใช่หรือเปล่าแต่พอมันเกิดมันเกิดขึ้นในบ้านเราเป็นไงตื่นตระหนกตื่นตัวขึ้นใช่หรือเปล่านั้นความตายก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นกับหมู่ญาติเพื่อนมิตรมิตรสหายกับเราเนี่ย เรายิ่งตื่นตัวมากขึ้นใช่หรือเปล่าหรือเราได้ประสบกับเหตุการณ์ขึ้นมา หัวยังอยู่แขนยังอยู่ขาหายไปแต่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นแหละจะเป็นอุทาหรณ์เป็นประสบการณ์ของเราใช่หรือเปล่า แต่เมื่อเรายังโชคดียังอยู่ในที่ปลอดภัยและยังได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้จึงชื่อว่านิมิต ของพญามัจจุราชที่เขาได้บอกให้เห็น ว่าภัยก็ดีความตายก็ดีกรรมก็ดี มันไม่ได้อยู่ไหนไกลตัวเราเลยใช่หรือเปล่า
ครับ
ดังนั้นเราอย่าได้ประมาทในการทำความดีอย่าได้ประมาทถึงความตายที่จะเกิดขึ้นเราไม่รู้ได้ว่าและจงจำไว้ว่าในขณะนี้ความสูงอยู่ที่ตึกสูงอาคารสูงก็ดีในเคหสถานบ้านเรือนที่อยู่ที่สูงสูงจะหาความปลอดภัยไม่มีแล้วแต่ก็จะหาว่าจะอยู่พื้นดินพื้นราบจะปลอดภัยเข้าใจหรือเปล่าเพราะมันยังมีธรณีสูบอีก เข้าใจหรือเปล่าถ้ามึงกรรมมึงไปรวมกันตรงธรณีสูบจะทำยังไง เออเอาว่าธรณีสูบคืออะไรแผ่นดินยุบตัว ถ้ามันยุบตัวลงไปสามกิโลเป็นยังไง นะเอาเรามาพูดถึงเรื่องกรรมไอ้ธรณีสูบพูดถึงเรื่องอาคารสูงเคหสถานสูงแล้วว่าไม่ปลอดภัยใช่หรือเปล่า อ่ะเรามาดูไอ้ผู้ที่พื้นราบบอกว่าจะปลอดภัยเปล่าถ้ามึงยังมีกรรมกรรมอะไร เนี่ย กรรมที่ต่อทำกรรมต่อกระทำการกระทำต่อสถานที่คือประเทศชาติบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไอ้กรรมเหล่านี้จะถูกธรณีสูบ เหมือนในครั้งพุทธกาลคือมีพระเทวทัตใช่หรือเปล่า ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะเพราะว่าข้างใต้พื้นใต้ดินธรณีมันเป็นโพรงเข้าใจหรือเปล่า ฮะหรือว่าในใต้ดินนะพูดทางวิทยาศาสตร์มันเป็นช่อง ช่องอะไร ช่องมันจะมีกระแสลมอัดเข้าไป ที่มันเกิดความเคลื่อนไหวได้ก็เพราะมีลม ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมมันอัดกันไปมันเกิดการสั่นไหว เข้าใจหรือเปล่ามันเกิดการเคลื่อนตัวคือการเปลือกโลกเคลื่อนตัว ดังนั้นแล้วแผ่นดินจะมีการยุบตัว ถ้าพูดในภาษา ของพุทธกาลเรียกว่าธรณีสูบเข้าใจหรือเปล่าถ้าพูดทางภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่าธรณียุบตัวที่ยุบตัวเพราะอะไร เพราะใต้ธรณีมันโพรงเข้าใจหรือเปล่าการสั่นไหวในครั้งนี้แหละคือการเตือน และจะรู้ได้หรือเปล่าจ๊ะว่ามันจะไปยุบตรงไหนบ้าง นะ อ่า มันจะไปยุบตรงไหนบ้าง อ่า ดังนั้นขณะนี้อะไรที่จะยุบก็คือในเขตบางกอกนี่แหละที่จะเกิดธรณียุบตัว และอะไรจะเป็นสัญญาณเตือนที่ธรณีจะยุบตัว แผ่นดินจะเป็นคลื่น เข้าใจหรือเปล่าอ่ะถ้าถนนก็เป็นคลื่น ถ้าแผ่นดินก็เป็นคลื่น เข้าใจหรือเปล่านั่นแสดงว่าถ้ามันเป็นคลื่นแล้ว ข้างล่างมันมีโพรงแล้ว อ่าพร้อมตลอดเวลาที่จะยุบตัวลงไปเข้าใจหรือเปล่าต่อไปโยมจะเห็นอาคารบ้านเรือนหายลงไปในหลุม ขนาดยักษ์ อ่าเพราะอย่าลืมว่าอะไรมันรองรับแผ่นดินอยู่ ฮะ ถามว่าอะไรมันรองรับแผ่นดินอยู่ นะ โยมขุดลงไปจะเจออะไร อ่าและน้ำอะไรรองรับ
อากาศ
เออ นั้นขอโยมจงเข้าใจว่าสิ่งที่รองรับแผ่นดินคือน้ำใช่หรือเปล่า
ครับ
อ่า และอะไรที่รองรับน้ำอยู่
อากาศ
แรงดันอากาศใช่หรือเปล่าหรือแรงเหวี่ยง
ใช่
นะเขาเรียกว่าอะไร แรงโน้มถ่วงของโลก คืออากาศธาตุอันนี้อากาศธาตุมันแปรปรวนใช่หรือเปล่า
ครับ
เมื่ออากาศธาตุแปรปรวนแรงโน้มถ่วงของโลกมันเริ่มน้อยลงใช่หรือเปล่า
ครับ
อากาศที่มันจะไปรองรับ น้ำเนี่ย นั้นก็น้อยลงใช่หรือเปล่าเมื่อมันน้อยลงแล้วเป็นยังไง น้ำเนี่ยมันจะดันขึ้นมา เกิดคลื่นพายุ อันนี้เรียกเป็นสึนามิเป็นคลื่นขึ้นมาดันออกมาจากอะไรช่องแคบๆระหว่างรอยร้าวตรงนี้มันจะดันขึ้นมา เข้าใจหรือเปล่า อ่า นี่เรียกว่าการแปรปรวนของโลกธาตุ นะเพราะนั้นให้ระวังสิ่งเหล่านี้ นะเพราะนั้นการที่เราจะไปไหนเดินทางไปไหนให้เรามีอะไรมีภาวนา เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เช่นว่าภาวนาเมื่อมันจะเกิดเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยเทวดาก็ดีบุญกุศลก็ดีที่จะมาปกปักรักษาเราจะมีความให้เรานั้น เข้าทันเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นก่อนเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ อืม ไอโยมไม่ต้องไม่ต้องสงสัยไอ้สะพานทั้งหลายนะถนนหนทางที่ทำขึ้นมาทั้งหลาย เดี๋ยวต่อไปมันก็ลงมาลงกองกันทั้งหมดเพราะอะไรอ่า แผ่นดินมันไหวเนี่ย มันสั่นสั่นนี้มันมันบอกถึงสถานการณ์อะไรสถานการณ์อะไร พลังว่าธาตุมันกำลังปรับตัวเข้าใจหรือเปล่าเออปรับตัวให้มันเข้าที่ อ่าเข้าที่อะไร สั่นไหวไอ้พวกนี้ว่ามันหนักบ้างมีกรรมบ้างเนี่ยสัตว์นรกมาเกิดบ้าง ให้ไปอยู่ในนรกใหม่ เข้าใจหรือเปล่ากรรมตรงนี้แหละ นะ มันจะจัดการเรียกว่ากรรมมันจะจำแนกพิพากษา เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
อืม อะไรจะอยู่ได้ก็บุญกุศลนี่แหละที่จะรักษาเราได้บุคคลที่มีสรณะเป็นที่พึ่งแล้วอะไรเขาเรียกที่หลบภัย อืม แม้แต่ที่เราอยู่นี่ยังพ้นภัยได้หรือเปล่า ก็ยังมีสั่นสะเทือนใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ให้บ่งบอกมาถึงว่าความตายอยู่ที่ไหนก็ตายใช่หรือเปล่า
ครับ
ฉะนั้นความดีต่างหากที่จะไม่ตายและก็ความชั่วที่จะไม่ตาย ดังนั้นถ้าเรายังไม่ละความชั่วความดีเราต่างหาก ที่มันจะตายไป นั้นอย่าได้ประมาทเมื่อเราได้เกิดมาแล้วมีโอกาสได้ทำความดี นะก็คือการมาประพฤติปฏิบัติเพื่อละความชั่วนั่นแหละ ยอดแห่งบุญอยู่ตรงนั้นเข้าใจหรือเปล่า ยอดแห่งกุศลทั้งหลายอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ไปทำความดีเพื่อละความชั่วมันละกันไม่ได้ อยากจะละความชั่วอยากจะทำความดีต้องมาละความชั่ว ไม่ใช่ไปทำความดีเพื่อละความชั่ว อย่างนี้เรียกทำความชั่วแล้วไม่ได้ละมันทำแต่ความดีแล้วไม่ละความชั่ว ถามว่าความชั่วจะหมดไปหรือเปล่า เปล่าเลยแสดงว่าความดีที่ทำนั้นเป็นความดีที่ทำเอาหน้าใช่หรือเปล่า ถ้าความดี ที่ละความชั่วได้คือมาเจริญการกรรมฐานหรือเพ่งโทษละกรรมของตัวเองในกายวาจาใจที่เราได้ล่วงไปนั่นเรียกว่าละกรรมชั่ว และมันเป็นยอดของบุญมันคือความดีที่แท้จริง คือทำอยู่ นะไม่มีใครเห็นเราก็ยังทำภาวนาอยู่ เข้าใจหรือเปล่า ทำความดี ไม่ปองการจะออกหน้าออกตาก็ชื่อว่ายังความดีอยู่อย่างนั้นใช่หรือเปล่าพอระลึกถึงที่ไรก็ยังเป็นความดีคือความสุขใช่หรือเปล่า แต่ความดีทั้งหลายนี้เมื่อเราทำไปแล้วเมื่อไม่มีใครเห็นแล้ว เราก็ไม่ทำใช่หรือเปล่าอันนี้เป็นความดีที่มีความชั่วแอบแฝง ฮะ อย่างนี้ไม่ใช่ความดีที่แท้จริง อันคนที่จะทำความดีที่แท้จริงแล้วจะมีศรัทธาในการทำความดี คำว่าศรัทธาในความดีแม้จะมีอุปสรรค หรือเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่เขาก็จะพยายามทำเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ และแม้แต่ไม่มีใครเห็น เขาก็จะทำเพราะเขาทำเป็นนิสัยนั่นเอง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เออ ดังนั้นฉันขอฝากไว้ในวิบากกรรมในขณะนี้นะ นี่แหละมันเป็นผลพวงมาจากอะไร จากมนุษย์นั้นผิดจากศีลจากธรรม ในคราใดในยุคใดมนุษย์ทั้งหลายเลื่อมล้ำในศีล ในกามราคะมีกำลังมาก นะเหตุเหล่านี้แหละก็จะมีกำลังมาก นะ เห็นว่าเป็นปกติอย่างนี้ฝนพิการ ฝนแล้งอย่างนี้เปล่าเลยเมื่อถึงเวลาหากฝนจะตกมาเขาเรียกฝนจะตกแบบถล่มทลายก็จะหรือเปล่าจ๊ะ หืม อ้าวฝนที่ตกจากถล่มทลายยังไม่พอแล้วเนี่ยไอ้น้ำมหาสมุทรก็ดีน้ำใต้ดินก็ดีก็มีอยู่แล้วตอนนี้ เมื่อน้ำมันขึ้นทะเลมันหนุนแล้วน้ำจะไปไหน มีที่ไปหรือเปล่า คนก็ไม่มีที่ไปเช่นเดียวกันมนุษย์ก็ไม่มีที่ไปลอยเป็นกึ่งเป็นเขียด เข้าใจหรือเปล่าฮะ ดังนั้นแล้วฉันจึงเตือนว่าไม่บอกว่าไอ้เคหสถานบ้านเรือนที่อยู่อาคารสูงบอกว่าไม่ปลอดภัยแล้วก็หาใช่อย่างนั้นไม่ ที่ไม่ปลอดภัยก็มีอีกไอ้ผู้ที่พื้นราบก็ไม่ปลอดภัยเข้าใจหรือเปล่า อ่าแล้วถามอย่างนี้บอกอย่างนี้แล้วอะไรปลอดภัยแล้วถ้าอย่างนั้นนะ อะไรเป็นที่ปลอดภัยได้อย่างนั้น ถ้าอยู่ที่ไหนก็ต้องตายเขาบอกว่าถ้าจิตเราไม่เศร้าหมองไม่ไปคิดถึงเรื่องความตายไม่คิดถึงว่าเราจะต้องตาย ให้ระลึกมีสติอยู่กับองค์ภาวนา อย่างกับพุทธังธัมมังสังฆังมีฐานะเป็นที่พึ่งอยู่ในอูบุญอูกุศลแล้วนั่นแหละคือที่ที่ปลอดภัยเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ นะเช่น กรรมจะไม่สามารถเราดึงไปหาสิ่งที่เราจะต้อง เจอวิบากกรรมในภัยนั้นเข้าใจหรือเปล่า อ่าถ้าจะไป ก็เกิดภัยก่อน เข้าใจหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดแล้ว อ่าก็ต้องรอดปลอดภัยเข้าใจหรือเปล่า อ่า นี่เรียกว่าปาฏิหาริย์ของบุญ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคนมันจะอยู่ที่ไหนก็ต้องตาย โยมไม่ต้องทำสงครามหรอกจ้ะ สงครามโลกไม่ต้องทำความจริงแล้ว ไอ้แค่ภัยพิบัติก็แย่อยู่แล้วเข้าใจหรือเปล่า นี่มึงเสือกทำสงครามอีกผลิตอาวุธมากขึ้นมาอีกทดลองอาวุธอีก มันก็ยิ่งเบียดเบียนโลกมากเท่านั้นเข้าใจหรือเปล่า มหาสมุทรก็ชอกช้ำมากเท่านั้น มนุษย์ก็ชอกช้ำมากเท่านั้น และภัยพิบัติเนี่ยฉันที่บอกแล้วเนี่ยสงครามเนี่ยมันมาพร้อมกับภัยพิบัติ เข้าใจหรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวนี้ดูซิว่าอะไรมันจะแรงกว่ากัน แรงกรรม นะ อะไรมันจะแรงกว่ากัน อ่าเมื่อภัยพิบัติมันเกิดขึ้น และเมื่อภัยสงครามมันเกิดขึ้นแรงความโลภความโกรธความอาฆาตพยาบาทกับแรงกรรมในภัยธรรมชาติอะไรจะมากกว่ากันเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ แรงสงครามเราสามารถหยุดได้ไหมจ๊ะ แต่ภัยพิบัติเราหยุดได้หรือเปล่า
ไม่ได้
ภัยพิบัติมันก็เหมือนกับภัยวัฏฏะนั่นแหละ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะทำไมฉันบอกว่าภัยพิบัติมันก็คือภัยวัฏฏะมันก็คือ มันมีของมันอยู่แล้วอย่างนั้นใช่หรือเปล่าในโลกนี้กายสังขารนี้ก็เหมือนโลกหรือเรื่องมีภัยพิบัติของมันคือภัยวัฏฏะมีความเกิดแก่และเจ็บและตายโลกเหล่านี้มันก็เป็นวัฏฏะสงสารอย่างหนึ่งเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็มีความเกิดแล้วมันมีความแก่มีความเสื่อมใช่หรือเปล่า ฮะ มีความเสื่อมมีความเจ็บแล้วคือความจะสลายตัวคือความเสื่อมนั่นเองเข้าใจหรือเปล่ามันเชิญเชิญจึงบอกว่าใช้คำว่าเป็นวัฏฏะสงสารเหมือนกับภัยแห่งวัฏฏะนี้แหละห้ามมันไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ แต่มันไม่ได้ สลายตัวไปในบัดนี้มันมีอายุ ของมันเข้าใจหรือเปล่ามันยังพออยู่ได้ นั้นอัตภาพกายสังขารของเรา แม้มันจะแก่ชราจะเจ็บจะป่วยแต่ถามว่าถ้าเรายังกินได้ถ่ายได้นอนได้ยังพอมีกำลังเอาลมเอาลมหายใจเข้าหายใจออกได้แสดงว่ายังพออยู่ได้ใช่หรือเปล่ายังพอใช้ประโยชน์ได้ใช่หรือเปล่าอันโลกใบนี้เนี่ย ถ้ามันยังสามารถ เราอาศัยอยู่ได้ แสดงว่ายังยังมีโอกาสนะจ๊ะ ที่เราจะมาพฤติปฏิบัติที่จะหาทางออก ที่จะตั้งมั่นในศรัทธา ที่จะแก้ไขในกรรม ยังมีโอกาสหรือเปล่า
มี
นะโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตามสังขารจะเสื่อมไปยังไงก็ตามแต่เราอย่าเสื่อมในความดีอย่าเสื่อมในศีลในธรรมเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เพราะไอ้สิ่งเหล่านี้ในวัฏฏะนี้มันมีความเสื่อมเป็นธรรมดาแต่ศีลธรรมของเราต้องกู้มันขึ้นมาเข้าใจหรือเปล่าอาศัยวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสเร่งภาวนาเร่งความเพียรเร่งศรัทธา เข้าใจหรือเปล่า เหตุการณ์ที่ว่ามันจะเกิดหลุมยักษ์ สถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ก็คือแผ่นดินจะเป็นคลื่น อ่าก่อนจะเป็นคลื่นคืออะไร เหตุการณ์เหล่านี้คือจะมีแผ่นดินไหวมาเขย่าก่อน พอเขย่าเป็นไงหินน้ำทรายธาตุมันจะมารวมตัวกัน มันจะอ่อนนิ่มเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะที่แข็งก็นิ่มได้เพราะอะไร อ่า เพราะว่ามันคือการเคลื่อนไหว แห่งธาตุน้ำมันก็มารวมกันของเหลวก็มารวมกันความร้อนก็มารวมกัน เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะความแข็งแรงนะมันไม่เกิดขึ้นจากที่ต่ำที่ดอนมันก็มารวมตัวกันอย่างนี้ นะ นั้นขอให้พวกโยมนั้นจงมีสติ นะสติคืออะไร จะเดินทางไปไหนก็มีสติจะอยู่ก็มีสติจะนอนก็มีสติจะนั่งก็มีสติ